สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้นะครับ ผมมีที่ดินที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งมานำเสนอทุกท่าน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยคลองสาม สิบสองทับห้า ตำบลคลองสาม ฝั่งตะวันตก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จากถนนคลองหลวง ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองสามไปประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยคลองสาม สิบสองทับห้า ไปอีกประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือ มีป้ายติดอยู่หน้าที่ดินครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวา รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ลึก สิบแปด เมตร ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ ปัจจุบันที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลง ถนนด้านหน้าที่ดินจะเป็นลูกรัง ในอนาคตกำลังจะมีการทำถนนคอนกรีตกว้าง แปด เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในโซนพื้นที่สีเขียว เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างเป็นโกดัง โรงงาน ขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้ ที่ดินแปลงนี้มีการรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว ท่านที่ซื้อไปมั่นใจได้เลยว่าได้ที่ดินครบแน่นอนครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงก็จะมี วัดกลางคลองสาม สี่ กิโลเมตร โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองหลวง หกจุดเก้า กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสาม สี่จุดสอง กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม สี่จุดห้า กิโลเมตร โรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานี แปดจุดเก้า กิโลเมตร ตลาดไทย แปดจุดสอง กิโลเมตร วัดพระธรรมกาย เก้า กิโลเมตร ดรีมเวิลด์ สิบหก กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สิบเก้า กิโลเมตร และสนามบินดอนเมือง ยี่สิบแปด กิโลเมตร ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage ที เอ ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลย หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ